รู้สึกประมาทคู่ต่อสู้จังเลย
อันนี้มีกากหมูด้วย ผมเอา เส้น ไอ้เล็กแห้ง
ตัดออก
พักนี่เป็นสวนนะครับ
กันยกนี่เป็นตะบูงาน
ไอ้พริกจี้ครับ แล้วก็ กะปินี่เส้นก่อนนะครับ มาชิมเส้นก่อน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้จะให้ร้ายใคร เนื้อหาในคลิปวิดีโอมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น เรื่องลามก ดื่มสุรา ดูดบุหรี่ เป็นต้น บุคคลอายุต่ำกว่า 18 ปี ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด ท่านผู้ชมทุกท่านควรได้รับคำแนะนำ
เอาครับ EP นี้จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดที่ผมไปกินประจำนะครับ เป็น EP ที่2วันนี้จะไปกับพี่ต้องนะครับเพิ่งฟื้น <laughs> ก็ คือพระอืดพระโอมอยู่ไป คือพระอืดพระโอมอยู่นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ก็คือเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าแก่ ตั้งแต่รุ่นสู่รุ่น signature ของวาริชภูมิเลยนะครับร้านนี้คือตั้งแต่ยังน้อยอ่ะแม่นป่ะพี่ตั้งแต่ซุปเฮายังน้อยตั้งแต่แม่แกเนาะ ตั้งแต่แม่แกแล้วก็มาเป็นรุ่นแกนะครับ แล้วก็น่าจะต่อถึงรุ่นลูกนั่นแหละ ไป คนเยอะแน่นอนร้านนี้โอ้ยขี้มูก
ฮะ ไปอยู่ว่าวันน้อยเขาตั้งวงอยู่นะ
เดี๋ยวถ่ายคอนเทนต์ก่อน
<laughs>
เมาอ่ะ
มาเลยจะกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านไปนอนเฝ้าร้านดีกว่า
โอ้ยถอน
พ่อแม่ต้องกินบ่ได้
ไฟแดง โอ้วลิตมี ไฟลิตมีไฟแดงมาแล้ว เลยถึงแล้วนะครับ อันนี้แหละเขาคอ ไปมาหอดแล้วครับร้านพี่ออฟหรือว่าร้านปักกิ่งนั่นเอง
ได้ค่ะใจเย็นๆนะคะ
พี่ถ่ายวิดีโอได้ไหม
ได้ค่ะอย่าเพิ่งหยุ่มอย่าพูดวันนี้ไม่สวยเลยจะบอกว่าไม่ได้นะวันนี้
ไม่ได้แล้วตั้งใจมาถ่ายแล้ว
โอ้เราไม่เล่นด้วยกันเลยตั้งแต่แรกเลยนะ
เส้นอะไรครับ
ฮะ
เนี่ย
เส้นอะไรครับ
รอให้แม่ค่ะไม่ได้กิน
ฮะเส้นอะไรไม่พี่ถามว่ากินเส้นอะไร
โอ้ย เส้นเล็ก
รู้สึกประมาทคู่ต่อสู้จังเลย
อันนี้มีกากหมูด้วย ผมเอา เส้น ไอ้เล็กแห้ง
ตัดออกไปเลยนะลูกก็มา
ไม่ลงเต็มเลย
ไม่
ผมเอาเล็กแห้งนะครับพี่
ครับผม
พี่ต้องเอา เส้นเล็กน้ำอะครับ แล้วก็เล็กน้ำนะครับ ขอน้ำซุปด้วยนะครับพี่
ครับผม
ไประหว่างทาก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่ แคบหมูขาดมาได้ พักนี่เป็นสวนนะครับ
กันยกนี่เป็นตะบูงาน
ไอ้พริกจี้ครับ แล้วก็ กะปินี่ ต้องคู่กัน อันนี้ต้องคู่กัน
ซอสพริก
แล้วก็
นี่
นี่ซอสพริก นี่ <laughs> น้ำปลาตาปลาหมึกนี่ใส่เจล <laughs> เจลยังไม่หยิบบอก เจลยัง
ฮะเจียวตะไคร้
เจลยัง เจลตะไคร้อ๋อ
แอนสมุนไพรครับ
คุยตะไคร้เนาะกินกับผักอีเลิศ
ใช่ ใช่ มันเสียบเลยครับปิ้งเนื้อนะ
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว ผมสั่งเป็นเส้นเล็กแห้งนะครับแล้วก็น้ำซุปพี่ต้องสั่งเป็นเล็กน้ำนี่
เริ่มต้น
เล็กแห้ง เนื้อสดนะครับ นี่ลูกชิ้นน้ำซุปนะครับส่วนพี่ต้องเป็น เล็ก
เนื้อสด
เนื้อสด นะครับน้ำสุดยอดมาชิมกันเลย โอ้ชิมเบาๆก่อน โอ้มีแหงยาวเลย แล้วก็เสร็จเล็กแล้วก็บีบมะนาวใส่นะครับ
ใช่ มันปูแห้ง มันปูแห้ง กระดาษ
ดูก่อน
ที่มีหางกล่อง
นี่
แค่ แล้วแค่ทานเวลาเรามาทาน ทำอะไรไม่รู้เลย เอามาทอดกรอบ
ก็ น้ำปลานะครับ ชีวิตติดเค็มครับต้องน้ำปลา พริกนะครับพริกเผ็ดอย่าใส่เยอะ น้ำส้มสายชูนะครับ เหมือนเดิม มา เรามาชิม เส้นก่อนนะครับมาชิมเส้นก่อน เส้นเล็ก เล็กแห้งบอกเลย เหนียวนุ่มมาก เส้นนุ่มมากครับ แบบได้กลิ่น ซีอิ๊ว ครับซีอิ๊วดำที่คลุกไปหอม ครับมาดูพี่ด้อง นี่ครับ เป็นไงพี่
แซ่บเหมือนเดิม
พากันเมาค้างเราก็เลยบอกว่า พากันเมาค้าง ส่วน น้ำซุป มาชิมน้ำซุปก่อน ไม่ต้องสืบ น้ำซุปนี่บอกเลยไม่ต้องสืบครับนัวเลือดหอม ลูกชิ้นนี่เป็นลูกชิ้นเนื้อ อย่างดี ก็อย่าลืมแคบหมูด้วย อ่ะ โต๊ะไปเลย
ชิมหมูแล้ว ตัวนี้ก็
เสียงดังหน่อยฮะเพราะร้านนี้คนเยอะ คนเยอะแล้วก็ เป็นร้านเก่าแก่ เป็นร้านเก่าแก่กินตั้งแต่เด็ก
บอกที่ตั้งร้านไหม บอกที่ตั้งร้านไหมก่อนเข้า ก่อนถึงสี่แยก
ก่อนถึงสี่แยก ร้านนี้อยู่ ใกล้กับสี่แยกวาริชนะครับตรงไฟแดง ทางออกทางโคน มานิดนึง เห็นเลยอันรถติ๊กจอดได้หลายนะร้านเรา อัน โรติสเนี่ยไม่ได้ติดอันสี่แยกไฟแดงนะ ติดหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวคนหลาย
อืม
โอ้บ้านผัดไทยเลย ฝนตกพร้อมแบบนี้มาก็ฝน
โอ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล สองสาม ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ได้ยินเลย ฮัลโหล เอ๊ะได้ยินอยู่ เอออยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว เอที่เอหยุดงานดีกว่า บ้านเก่งบ้านเก่ง เอออยู่บ้านเก่ง โอเคโอเค บอกว่าอยู่เสียงดัง โอเค บอกว่าฝนตกแห้งเลย หนองแวงบอกว่า
อ๋ออยู่หนองแวง
เนี่ย
ฝนตกครับตอนนี้ เอา
เรียนมาอยู่ข้างหน้าบ้าน
เอาสิไปได้ขี่รถตากฝนเมืองวันนี้
อืม แน่นอน กินข้าวก็ว่ายาก
โอ้ กินยากใช่ไหม แซ่บเลยแซ่บเลยแต่ทุกคนพากันเมาค้าง
มีบางกระดูกครับวันนี้เลย
ซุกอยู่กับหมูหัน
สุด ทุ่มหนึ่งทุ่มสองทุ่มทุ่มสองทุ่ม ฉันไม่ได้แชมป์ไปในเรียบร้อย แชมป์สี่ลุ้นพอแล้ว ของคนมาเปลี่ยนนะโอ้ยท้าแบบ ได้เลย แชมป์เปล่ามาโอ้ ผมคนบุกโอ้ยนั่งปั่นอยู่นั่นระเบิดคืน
เพื่อนมันยากภาพด้วย โอ้ยมึงจะตัดหัวออกมาแล้วนาก็ยัง
โอ้โห แต่ยังว่ายั่วคันบ่เปลี่ยนเลยบุมีเสียมเลยตาย หาถุงบุระบาด 24 โลเลยเนาะ
โอ้โห
โอ้โห เก่งกว่าไหมเด้อเอาฟังว่ามันติดแบบ10 กว่าโลนึงเนาะ
12 โลนี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วเนี่ย
อืมจากผม วัยรุ่น มีภายในเงินหมื่นอยู่ป่ะ
ผมค่อยได้เสือค่อยไปแล้วเหรอ
แต่พอเนาะ คนเต็มร้านหลายเนาะมันบ่อยมองเรือกันนะเงินหมื่นจะออแหงได้ยังไง
ไม่เห็นว่าสตอรี่ที่ค่อยแชร์เลย แล้วขาวคนน้อยสองคนกินคนเดียวนะเออไม่ค่อยได้เสือซื้อคนใหญ่แล้วแหละ
มีปาก
มัน เหตุให้ผู้ลางคนมีความทุกข์แต่บางผู้ลางคนก็เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะเงินได้เงินหลายก็คืออยู่แล้ว ที่เป็นเงี้ย ค่อยว่าเสือเราปกติเราก็กินอยู่แล้วนะ วันนี้แห่งได้เงินหมื่นแห่งแบบ เบียร์นะ
โอ้
กินหลายก็เก่า
คือสุดที่เขาบ่ได้ดีก็คืออยู่เนาะ
เออ
ผู้เฒ่าแบบนี้อยู่แต่เพียงลำพังอย่างเงี้ย เอาเป็นแต่เงินเลยเนาะผู้เฒ่าอยู่ นี่อันดับแรกๆเลย ผู้สูงวัย
ฝนตกแล้วครับไม่ได้ยินเสียง มาไปเช็คบิลกันครับกินไม่หมด จักบาทครับพี่ กี่บาทครับ
มีโค้กไหมลูก
มีโค้กขวดหนึ่งแคบหมู
160 บาทครับ เก่งบอกว่าสองถ้วยนั้นมาเก็บถ้วยนี้
โต๊ะผมเก็บตรงนี้นะพี่ นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
โอเคครับ
นิดนึงนะวันไหนแต่งหน้าไม่มานะคะ
ขอบคุณที่เลี้ยงเพื่อน
โอเค
ขอบคุณที่เลี้ยงนะครับ
ครับผม
โอ้
วันไหนหน้า
เดี๋ยวมากิน
ดี
มา
ตั้งเป็นนั่นแหละวันไหนลูกค้าล่าสุดมาลูกค้าเยอะมากนะแต่เจ้ามานี่
ไปครับเรียบร้อย ฝนตกตากฝนกลับด้วย ตอนนี้ก็เป็น
บ่เปียกแล้วบ้านี้
ร้านเก่าร้านแก่นะครับชื่อร้านปักกิ่งนะครับ
ระวังรถด้วยนะครับ
ลูกค้า <laughs> เยอะตลอดนะครับอยู่ตรงสี่แยกวันนี้ทางไปพังโคนนะครับ ไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับแล้วก็ฟักตะไคร้ด้วยเพื่อที่จะใส่แจว แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดร้านก๋วยเตี๋ยวเด็ดๆในคลิปหน้า ไปตากฝน